ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 22 เดือน 7 กรกฎาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สมการนี้ก็คือ ดาวเสาร์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า หมู่คณะทั่วไปที่แยกจากกัน การหย่าร้าง การพลัดพราก อันนี้ผมอ่านจาก ตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 17 องศาราศีพฤศจิก 17 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานโชคดีที่ดี 70% นะครับ จุดที่มาสู่ราศีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวเสาร์กับ ดาวทิพย์คิวปิโดนะครับ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่ ศูนย์รังสีเนี่ยที่ 17 องศาราศีพฤศจิก 17 ลิบดาเนี่ย อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของ ราศีตัวนี้นะครับ ราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งตรงนี้ก็จะตีความหมายแบบประมาณว่า คุณจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะได้เรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง คราวนี้เนี่ย คนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้เรามาสรุปคลิปนี้กันนะครับ คราวนี้เรามาดูนี่นะครับ ดาวเสาร์ในการโคจรจริงวันนั้น ดาวเสาร์เนี่ยก็ ค่าองศาของเขาเนี่ย ก็อยู่ 23 องศาราศีกุมภ์ 35 ลิบดา อันนี้อยู่พิกัดของ ราศีแคปริคอนก็คือดาวเสาร์2ครั้ง แล้วก็มาเจอดาวพฤหัสก็คือเรื่องความสำเร็จ อันนี้ก็ตีความหมายประมาณว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ คือแบบ เช่นคุณอาจจะแบบ ได้งานบางสิ่งบางอย่างใหม่แล้วคุณสามารถที่จะแบบ ไปทำได้หรือแบบ คุณอาจจะแบบ ต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณได้ผลประโยชน์บางอย่าง อันใหม่ที่เกิดขึ้น เช่น คุณจะไปรับหน้าที่บางอย่างใหม่อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยน เรียกว่าไงอะ แนวเวลาการทำงานหรือแบบ เรื่องข้อกำหนดบางอย่างอย่างเงี้ยก็ได้ยกตัวอย่างนะ หรือว่าผลประโยชน์บางอย่างที่ คุณอาจจะแบบมีเรื่องของ การถูกจำกัดบางอย่างแต่ว่ามันทำให้เรา เช่นแบบคุณจะขายของเงี้ย ของชิ้นนี้มันแบบ มันขายไม่ได้มานานแล้วยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าคุณลงขาย10,000แต่คนมาต่อแบบ 8,500 บาทอย่างเงี้ย คุณอาจจะบอกพี่ขอ 9,000 ได้ไหม คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอเรียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ คือหนูลดให้พี่1,000หนูกำไรแค่ แบบประมาณแบบ1,000เดียวเองทุนหมูมา800อะไรเงี้ย คือยกตัวอย่างเพื่อให้เขาแบบ เห็นใจคุณแล้วก็ทำให้ดาวมันลงก็คือแบบ เงินที่คุณจะได้มันถูกจำกัดอะโดนต่อรองเงี้ย คืออะไรใครมาต่อรองอะไรคุณอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะแบบ ให้เขาต่อไปเพื่อให้คุณขายของได้ ดีกว่าของมันมาจมแบบ แล้วเราก็เอาเงินนั้นมาต่อยอดหา ไปเอาผลประโยชน์บางอย่างที่เราคิดว่ามันคุ้มกว่า การที่เราเอาของชิ้นนั้นแบบมันมา อยู่กับคุณแล้วมันไม่ทำผลประโยชน์ได้อะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ มันก็เหมือนหน้าที่การงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ย้ายบางสิ่งบางอย่างใหม่ ซึ่งอันนี้มันก็สามารถตีความหมายลักษณะแบบนี้ได้ หรือในเรื่องของความรักคุณอาจจะเจอคนที่มีข้อจำกัด แต่คุณก็อาจจะรู้สึกดีแต่ว่า จริงๆแล้วคุณก็อาจจะจริงๆก็อาจจะไม่ชอบแต่ว่า มันก็เหมือนสองจิตสองใจอยู่อะไรเงี้ยคุณก็อาจจะแบบ ก็คุยกันหรือแบบทำความรู้จักคุ้นเคยก็คือแบบ หรือมีการติดต่อบางอย่างที่มันอยู่ไกลแต่ว่าเราก็แบบ รับสภาพได้ก็คือแบบใจเย็นๆแล้วก็ เหมือนแบบไม่ต้อง เรียกว่าไง ไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบ ทำไมเราไม่ได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะแบบ คุยกันได้แบบเนี้ย หรือ ช่วงนั้นคุณอาจจะมีข้อเสนอหรือข้อจำกัดบางอย่าง ที่คุณอยากจะได้ ในเช่นเรื่องความรักที่ ปัญหาบางอย่างที่มันค้างมานานอะไรเงี้ยพอถึงช่วงนั้นอาจจะมีเรื่องของความสำเร็จในการหาข้อยุติบางอย่างที่สอดคล้องต้องกันระหว่างเราเขาอย่างนี้ก็ได้ยกตัวอย่างนะ หรือคุณอาจจะเจอคนที่มีข้อจำกัดพ่อแม่แม่คนที่แตกต่างจากคุณอย่างเงี้ย แต่เขาก็โอเคอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะแบบ คุยได้อย่างเงี้ยเราก็คุยไปก่อนได้ คราวนี้ เรามาดูตรงนี้นะครับ ดาวเสาร์นี่เรามาดูตรงนี้ดาวคิวปิโด แล้วที่คิวปิโดนี้ก็ทำมุม180 องศากับดาวศุกร์ ซึ่งคิวปิโดก็คือครอบครัวหมู่คณะก็คือแปลว่างานที่คุณทำคุณสามารถที่แบบ ทำให้สถานภาพของคุณอยู่เรือนตาที่10เรือนตาที่10ก็คือสถานภาพดาวศุกร์ ก็งานที่คุณทำคุณอาจจะแบบทำแล้วได้เงินได้ผลประโยชน์อย่างเงี้ยก็ได้หรือเรื่องความรักก็คือความรักของคุณเนี่ยสามารถที่แบบ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเข้าใจตรงกันได้ดีอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ มาโยงกับดาวยูเรนัสก็คือ เงินที่ได้มาแบบ ฉับพลันเงินที่ได้มาทางโลกออนไลน์หรือว่า เงินที่ได้มาจากต่างประเทศหรือว่า รายได้ผลประโยชน์บางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดว่าจะมีมา หรือในเรื่องความรักก็คืออาจจะเป็นเรื่องการติดต่อแบบโปรแกรมหาคู่หรือว่าชาวต่างชาติหรือว่า คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10 ปี20 ปี30 ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์20-30 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10 วันเนี่ย ข้อมูลที่ผม มุด ผมเรียนรู้มา10 ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10 ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10 วันเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข่ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็ add ไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ การติดต่อที่มาแบบรวดเร็วโดยที่ว่าคุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ดาวทิพย์คิวปิโดนี่ก็มาเจอกับดาวพุธกับดาวทิพย์แอดเมตอส อันนี้ก็จะตีความหมายประมาณว่าการใช้ความคิดอย่างจริงจัง หรือภายในวงจำกัด ความอุตสาหะพยายาม ความอุตสาหะพยายามในการคิด ความมี ผู้มีความคิดอันลึกซึ้ง คืออันนี้มันเป็นความหมายที่ดีนะ คือแบบประมาณว่าคุณอาจจะแบบทำงานบางอย่างประสบความสำเร็จในลักษณะที่ มีข้อกดดันหรือ คุณอาจจะมีวัตถุดิบบางอย่าง เช่นอาจจะเป็นใบประกอบอาชีพของคุณหรืออาชีพเฉพาะทางคุณ หรือประสบการณ์ขั้นสูงหรือสินค้าบางอย่างที่คุณมี แล้วคุณสามารถที่จะแบบ สื่อสารหรือมีการติดต่อเจรจาทำให้คุณได้ผลประโยชน์ อันนี้ก็สามารถตีความหมายลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็ทำให้คุณได้เรื่องของรายได้ผลประโยชน์ที่ดี แล้วก็ความสัมพันธ์เรื่องของความรักที่ดีได้นะครับ ก็ใครฟังคลิปนี้ครั้งแรกอาจจะงงๆฟังหลายรอบนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่องนะครับช่อง Uranian รายเดือน100 บาทนะครับช่อง Uranian รายเดือน80 บาทถ้าคุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณ add ไลน์มาหาผมนะครับผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทคุณจะได้รู้ว่าคุณจะดูจุดเจ้าตาไหนในราศีไหนเพราะว่ามันจะเป็นอิทธิพลกับคุณแน่นอนนะครับ 1,000,000% 100% เลยเพราะมันคือวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับ อันนี้คือความจริงนะครับถ้าคุณต้องการความจริงนะครับ คราวนี้ คลิปทั้งสองช่องวันที่เกิดเหตุการณ์จริงจะไม่ตรงกันจะไม่เหมือนกันนะครับแนะนำก็คือเป็นสมาชิกทั้งสองช่องจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้านะครับ30วันขึ้นไประหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณานะครับ มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Western Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน ตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมัน พ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว ตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันพ่นไฟได้ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน มีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไร เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอะสปีชีส์คือสายพันธุ์อะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม แล้วมันอยู่ไหนอะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนกำแพงเหมือนภูเขาที่มันชันแบบ80องศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอะ คือพื้นที่เดิน30เซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด ชีวิตคุณก็จะแบบสบายมากครับดูแบบฟินมากครับ สำหรับคนที่ใช้เครื่อง iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครนะครับ คุณก็ทักมาแอดไลน์มาผมจะหาวิธีสมัครให้คุณ ได้แน่นอนนะครับ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครนะครับ ก็ทักมานะครับผมจะบอกวิธีให้สมัคร สำหรับคนที่เห็นปุ่มสมัครแต่สมัครไม่เป็นนะครับคุณก็ทักมาในไลน์ผมผมจะหาวิธีบอกวิธีคุณสมัครได้แน่นอนนะครับ เราก็มาเป็นสมาชิกคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ นะ ก็ รายได้ YouTube แบ่งให้ผม 70% 70% นั้นก็เอาไปเป็นค่าอุปกรณ์เครื่องมือในการทำคลิปดีๆให้นะครับ คราวนี้เนี่ย แล้วก็อย่างหนึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่องนะครับที่คุณยังเป็นสมาชิกช่องผมอยู่คุณคือผู้สนับสนุนที่สำคัญมากเลยยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่คุณยังไม่ทิ้งผมไปนะครับ คุณยังอยู่กับผมอยู่นะครับผมขอขอบคุณนะครับ จากใจนะครับทุกราศีเลยทุกคนเลยนะครับที่เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูต่อก็คือว่า เราจะเอาตรงนี้ ดาวเสาร์นะครับ กับ ดาวทิพย์คิวบิโดรวมกันเรียกว่าศูนย์รังสี จุดที่ศูนย์รังสีนะครับจุด midpoint นี้มาเจออะไรมาเจอจุดเจ้าชะตาอาทิตย์ โอ้โห อันนี้มันก็จะตีความหมายว่า กิจกรรม ที่มีความสามารถในการแสดงออก คือ สามารถแปลว่าวันแต่งงานก็ได้คือหมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าวันนั้นคุณต้องไปแต่งงานนะมันคือหมายถึงว่ามันเป็นความหมายทางบวก ก็คือคุณอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่คุณแบบสามารถที่จะแบบทำในลักษณะที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับตัวของเราอะ แต่เราทำได้คุณอาจจะได้เรื่องของผลประโยชน์แบบที่คุณถูกใจโดยที่ว่าคุณไม่ได้คาดคิดเพราะว่า อาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ใน ราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์นี่คือแปลว่างานก็ได้งานที่คุณทำเนี่ย สามารถทำได้โดดเด่นในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด เพราะเนปจูนก็คืออาจจะเป็นเรื่องของงานที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะได้หรือว่าเงินที่คุณคิดว่ามันไม่ได้ได้พอถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จบางอย่างที่เกิดขึ้น อันนี้ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้นะครับ หรือเรื่องของความรักอาจจะแบบคุณอาจจะเจอกับ ของบางอย่างที่คุณถูกใจนะครับ แล้วก็ หรือว่าคนที่เราผูกพันแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ คราวนี้เรามาดูนี้ สมการ3ตัว a บวก b ลบ c นะครับ a ก็คือดาวเสาร์ b ก็คือดาวทิพย์คิวปิโดนะครับ c ก็คือจุดเมษนะครับ สมการ3ตัวภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพล จุดอิทธิพลตรงนี้ sensitive point มันเจออะไร ทำมุม135องศาเจอกับ จุดเจ้าตาเมริเดียน ซึ่งเมริเดียนแปลว่า ตำแหน่งงานอาชีพการงาน ความสว่างสิ่งที่ความสว่างของตนเอง อันนี้ก็จะตีความหมายว่าก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของงานที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ งานในลักษณะไหน งานในลักษณะ Hades ก็คือ Hades เนี่ยก็ ประมาณว่า งานที่แก้ปัญหาบางอย่าง งานที่อาจจะเป็นในลักษณะของเช่นลูกค้ามี ปัญหาบางอย่างที่เข้ามาแล้วคุณสามารถแก้ได้ หรือแบบ คุณอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับ Hades เช่นแพทย์หมอพยาบาลทหารตำรวจครูหรือว่า สิ่งที่คุณต้องไปซ่อมแซมบางอย่าง หรือว่า กิจกรรมที่คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือ แก้ไขปัญหาเอาเพราะว่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆคือแก้ไขปัญหาหรือคุณอาจบางคนอาจจะขายของเก่า ขายสินค้าเก่าอย่างเงี้ยก็ได้ เช่นบ้านมือสองรถมือสองหรือว่า คือผมจะอ่านความหมายเต็มๆเรื่องดาวทิพย์ฮาเดสให้คุณฟังนะ แต่คุณยังไม่ต้องตกใจในความหมายที่ผมอ่านนะแต่คุณจะได้เป็นไกด์ที่คุณแบบ เห็นภาพอะ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยความหมายจะแปลว่า ความยากจนความต้อยต่ำพลังทำลายจากอดีตขยะความสกปรกลังเลรีรอความล่าช้าความหมายทั่วไปความยากจนความไม่ราบรื่นขยะมูลฝอยความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรังหรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติหรือยากลำบากทุกขเวทนาความเป็นม่ายโรคติดต่อของเก่า อันนี้ก็อย่างเนี้ยคุณขายของเก่าเนี่ยเช่นคุณอยากขายบ้านเก่า รถเก่าของคุณ มือถือเก่า หรืออะไรที่มันแบบเก่าๆอ่ะ หรือแบบอะไรที่มันรู้สึกว่า มันเป็น ความยากลำบากอ่ะเห็นไหม มันมีคำว่าหรือความยากลำบากก็คือสิ่งที่คุณคิดว่ามันยากอ่ะ มันยากที่คุณจะทำอ่ะ เช่นคุณอาจจะเจอ ต้องไปแก้ไขงานที่มันยากๆแบบนี้ก็ได้นะฮาเดสแต่คุณน่ะสามารถทำได้แบบเนี้ย อันนี้คือการยกตัวอย่างปรัชญาไง นึกออกไหม บางคนอาจจะโอ้โหเจอความหมายเราที่ฮาเดสอีกแล้วอะไรเนี่ยฉันต้องแบบหย่าร้างมันเป็นวลีหนึ่งที่รวมอยู่ในประโยคในตำราเยอรมันที่มี ที่แปลเป็นไทยอ่ะ แล้วมันเป็นแบบคำแบบประมาณ100 ปีที่แล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือ ก็คือแบบ ยกตัวอย่างให้คุณแบบเข้าใจเวลาเราตีความหมาย แต่เราต้องมาประยุกต์กับเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ทีนี้เรามาดูจุดอิทธิพล sensitive point จุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดอิทธิพลตรงนี้ก็มาเจอดาวทิพย์โคโนส เห็นไหมผมอ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังนะ คุณได้ประยุกต์อาชีพคุณ โคโนสแปลว่าสู่พื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือสิ่งทั่วไปที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาอำนาจบริหาร สิ่งธรรมดาสามัญนะ ความหมายทั่วไปผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศ สิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่งเห็นไหม ซึ่งมันเจอดาวทิพย์โคโนสตรงนี้แล้วก็มาโยงกับเมอริเดียนเมอริเดียนมันแปลว่าอะไร ก็อาชีพการงานตำแหน่งคุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นตำแหน่งงานที่ได้ผลประโยชน์ที่ดีขึ้น หรือความรักคุณอาจจะดีขึ้นแบบนี้ คือหรือคุณอาจจะได้เรื่องผลประโยชน์บางอย่าง ขายของได้ก็ได้เงินอย่างเงี้ย คือ ยกตัวอย่างอะแล้วก็ หรือบางคนอาจจะแบบได้หน้าที่งานรับผิดชอบที่เติบโตมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นทิศทางที่บวกนะเรียกว่าใช้ได้เลยแล้วนี่เรามาสรุปแบบละเอียดละเอียดให้นะเราไปพิสูจน์กันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จได้ดั่งใจปรารถนาทุกเรื่องนะครับ อันนี้พูดจากใจจริงนะครับ ใครฟังครั้งแรกฟังไม่รู้เรื่อง ก็เป็นเรื่องปกติฟังหลายรอบนะครับเรามีสมาธิในการฟังนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้พลังที่ดีนะครับ สถิตอยู่ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนนะครับ ฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับ ความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋า มีการงานที่มั่นคงนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่หวานชื่นนะครับ แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ